อ้าวสวัสดีครับสุภูสุคนครับ พี่น้องปองฝ่ายสุภูสุคน พบกับผมมานาสตอรี่ วันนี้ก็อีกหนึ่งภารกิจนะครับวันนี้นะครับ วันนี้แอดมานานะมาขายของอยู่ที่นวนครครับผม นวนครเนาะ วันนี้ขอบคุณ FC ผู้ใจบุญนะครับเหมาขนมปัง ห้าสิบ กล่องนะครับห้าสิบ กล่องนะครับ แล้วก็วัตถุประสงค์นะฮะเขาบอกว่าให้เอาไปแจกบ้านพักคนชราหรือบ้านเด็กกำพร้านะ ตอนนี้นะครับแอดมานาจะเอาขนมปังนะครับ ทั้งหมดห้าสิบกล่องนะ ไปที่บ้านพักคนชรานะครับอยู่แถวคลองห้านี่เอง เนี่ยกำลังเดินทางไปนะครับขอบคุณ FC ผู้ใจบุญที่ไม่ประสงค์ออกนามนะ ว่าเออเป็นใครอะไรไงเนาะ ประสงค์คือถ้าประสงค์ก็คืออยากจะให้เราขนมปังห้าสิบกล่องเนี่ยไปแจกให้กับ บ้านพักคนชราอ่ะมาแล้วครับทุกคน นี่ฮะคนที่จะพาเราไปวันนี้นะฮะ ชื่อพี่เล็กนะฮะอ่ะพี่เล็กมา อ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นพับบอกก่อน
พับบอกก่อนพับบอกก่อนอ่ะ นี่ ขนมปังนะฮะ กล่องละยี่สิบห้า
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ยี่สิบห้าแพ็คนะฮะ อ่ะขยับมา วันนี้จะไปบ้านพักของคนชรา
อ๋อ
กล้องไปด้วยเหรอ
เฮ้ย
เออเอามางั้นมา
อยากไปอีก ไปช่วยไง
เอาไปช่วยนะโอเค
อืม
บ้านพักคนชราอยู่ที่คลองห้าใช่ไหมพี่ที่จะพาไปเนี่ย
ใช่ครับ
โอ้เขาเขาเปิดตลอดเหรอพี่ตรงไง
ตลอดครับ
เราเอาของไปไปไม่ต้องแจ้งเราไม่ได้แจ้งล่วงหน้าเดี๋ยวไม่เป็นไรใช่ไหม
ไม่เป็นไร
พี่ไปบ่อยไหมตรงนี้
ไปตอนใน หลังโควิดยังไม่ได้ไปอีกเลยครับ
อ๋อ ก็คือเคยไปที่บริษัทเคยจัดไปแบบไป
เขาเป็นใน จิตอาสา
เป็นจิตอาสาเนาะ ลักษณะของพี่ก็คือที่ไปคือ
ตามพัดลมไป ดูแลคนแก่
อ๋อ เหรอครับเออ
วัน ผมอยู่โรงงานคลองห้าก็จะไป
โอ้โห
อาทิตย์นี้อาจจะไป คลองคลองห้าทีนี้จะไป บ้านคนชรา คลองสามก็จะไปบ้านเด็กอ่อน
อ๋อ
เดือนหนึ่ง
เขาจะอันนี้กันไปนะ
ครับผมสลับกัน
วันนี้ถือว่า นะ FC นะ นะคือยังไงก็คือลงตัวไงพอดีถ้า คือผมก็ไม่รู้นะว่าผมจะไปแจกที่ไหนนะแต่วัตถุประสงค์ของ FC ก็คืออยากจะให้เอาไปแจกบ้านพักคนชราเนาะ ก็พอดีเลยมาเจอพี่เล็กเนาะกับบรรยากาศฝนตกปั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 กอีกเลยฮะตอนนี้นะฮะ เดี๋ยวนะกำลังเดินทางไปครับทุกคน ขอบคุณ FC ผู้ใจบุญเนาะยังไงก็ขอให้ท่านสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะฮะ นะฮะอย่าเจ็บอย่าจนนะฮะแล้วก็ โรคภัยไข้เจ็บจะมาเบียดเบียนเด้อนะที่ทำบุญวันนี้เนาะวันนี้ได้เหมาขนมห้าสิบกล่องนะฮะเพื่อเอาไปแจกบ้านพักคนตอนนี้ก็เราอยู่ที่คลองคลองอะไรตอนนี้
คลองห้าครับ
คลองห้าปทุมธานี
เส้นธัญบุรี
เส้นธัญบุรีเนาะ
ครับผมใกล้ๆกับมหาลัย
โอเค ราชมงคล
คน
นี่ฮะพี่ฝนก็ตกเนาะตอนนี้ ปอกปอกแป๊กแป๊กอยู่อะ ก็ไม่รู้หน้างานเป็นยังไงนะแต่ว่า ถ้าเออนี่เรามาครั้งแรกนะครับแล้วก็ไม่ได้มานานแล้วแล้วก็ช่วงนี้ก็ ยังมีสภาวะโรคโควิดระบาดอยู่ นะอยู่ที่ดุลพินิจของอ่า เจ้าหน้าที่เขานะเห็นพี่เขาบอกว่าบางทีอาจคือใจจริงอยากจะไปแจกให้กับมือแต่ถ้าทางเจ้าที่นะที่เขาดูแลสถานบ้านพักคนชราเนี่ย เขาเออเห็นเราเป็นคนภายนอกอาจจะรับขนมไว้อย่างเดียวแล้วก็ให้เขาไปแจกกันเองน่าจะเป็นอย่างนั้นยังไงก็ลองดูอีกทีนึงนะหรือว่าถ้าเขาให้เขาไปแจกเราจะเอาไปแจกข้างในเลยนะครับจะได้ถ่ายบรรยากาศให้ เอฟ ซี ได้เห็นด้วยแต่ถ้าเขาไม่โอเคนะครับถ้าเขาบอกว่าเออโอเคช่วงนี้เป็นอย่างนี้เราแค่จะเอาของไปมอบให้กับเจ้าที่เขาเนาะเพื่อให้เจ้าที่เขาเนี่ย เอาไปดำเนินการให้กับผู้เฒ่าผู้แก่อีกทีนึงนะครับโดยที่เราเอาไปส่งมอบแล้วก็ทำคลิปตอนเนี้ยเพื่อให้ เอฟ ซี ผู้ใจบุญได้เห็นว่าเราเอามามาแจกจริงๆนะครับบ้านผู้สูงอายุปทุมธานีนะฮะ เห็นไหมฮะอ่าเดี๋ยวเข้าไปเนาะ
เดี๋ยวครับเดี๋ยว
ครับพี่ขออนุญาตนะครับจะเอาขนมมามาแจก ให้กับผู้สูงอายุ
เดี๋ยวเข้าอาคารนี่ครับเจ้าหน้าที่อยู่
มีเจ้าที่อยู่ข้างในเนาะ
เลี้ยวเข้าไปเลยครับ
ตามทางนี้เลยนะครับผม อ่าโอเคครับทุกคน อ่าผ่านไปหนึ่งด่านแล้วนะครับทุกคน ตอนนี้นะเราถึงบ้านผู้สูงวัยใช่ไหมชื่อสารตัวเขา
สูงอายุ
บ้านผู้สูงอายุ
จังหวัด ปทุมธานี
บ้านผู้สูงอายุจังหวัดปทุมธานีฮะอ่ะดูบริเวณรอบนอกว่าเป็นยังไงบ้างครับตอนนี้เดินทางเข้ามาครับก็มีเจ้าที่มารับเนาะ นะเป็นขนมปังทั้งหมดห้าสิบกล่องนะครับ ทำเองเนาะ วันนี้ก็ได้นำมาที่บ้านผู้สูงอายุนะครับที่ปทุมธานีของห้านี่ฮะขนมปัง นี่ฮะก็ นี่ฮะ ทำเองเลยนะครับทั้งหมดห้าสิบกล่องนะครับนี่ฮะ นะก็จะมีขนมเปี๊ยะราวาพวกไข่เค็มนะฮะกับผู้สูงอายุเลยก็แล้วกันเนาะ นะครับงั้นขอบคุณมากๆครับผม จากช่องมานาสตอรี่ครับแล้วก็มี เอฟ ซี ผู้ใจบุญได้ขมเอาขนม ให้ทางช่องเนี่ย ให้ให้เอามาแจกบ้านผู้สูงอายุเราพี่เขาเคยมาอยู่ที่นี่เคยมาทำมาจิตอาสาที่นี่เขาก็เลยพามา
ลุง
พามา
โควิดก็ไม่ได้มา
<laughs> งั้นขอบคุณมากนะครับผม
ผมบันทึกเลยนะ
ครับผมครับผม
หนึ่งสองสาม
ครับผม
เรียบร้อย
ครับผมขอบคุณมากนะครับ ครับทุกคนก็ส่งมอบเรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนแต่ถ้าเราอยากเอามาให้กับมืออยากให้อยากเลี้ยงข้าว
ต้องติดต่อเขา
อยากเลี้ยงข้าวหรือ
ต้องมาติดต่อ
ต้องมาติดต่อทำหนังสือเข้ามาก่อน
ใช่อ่ะ
ใช่ไหมครับต้องทำหนังสือเข้ามาก่อนทำเรื่องแจ้งว่าเราจะมาวันไหนอะไรยังไงนะครับ
ครับผม ใช่ครับ
อันนี้ต้องทำหนังสือเข้ามาก่อนแต่ว่าวันนี้เราตั้งใจจะมาแจกให้กับมือแต่ว่า
แต่ว่าเราไม่ได้ทำอะไรเตรียมตัวมัน
เออเขาเราไม่ให้เตรียมตัวมา
มาครับ เขามีระบบราชการเขามีระบบ
ก็ก็เลยบอกเจ้าที่ว่างั้นเราแค่ส่งมอบแล้วกัน ส่งมอบขนมให้ให้กับทางเจ้าที่เขารับแทนเนาะ เพื่อจะให้เขาเอาไปกระจายให้กับผู้สูงอายุทีหนึ่งที่นี่มีผู้สูงอายุประมาณเท่าไหร่เห็นบอกว่าเก้า
เก้าสิบห้าคนครับผม
เก้าสิบห้าคนนะแต่ว่าเดี๋ยวเขาไปเฉลี่ยกันเนาะเรามีทั้งหมดห้าสิบกล่อง นะครับก็ให้พี่พี่เขาไปเฉลี่ยอีกทีหนึ่ง นะฮะและนี่ที่นี่ก็คือบรรยากาศวันนี้เนาะ เรา มาส่งมอบนะตามวัตถุประสงค์แล้วนะครับทุกคน นี่นะเดี๋ยวพาไปดู บ้านผู้สูงอายุนะ ปทุมธานีครับทุกคนนะป้ายเขาตามนี้เลย นะ เนี่ยเออเนี่ยอยู่ที่คลองห้านี่เองใกล้ๆกับอะไรนะ ราชมงคล
ครับมหาลัย
ธัญบุรีนะครับ เนาะไปเราโอ้รถติดนะทุกคน ไป ก็เสียดายครับบรรยากาศอยากจะถ่ายทำให้ทุกคนได้เห็นว่าเราเอามาส่งมอบให้จริงๆแต่ว่า นะได้ได้ถ่ายจะ
แล้วทุกที่ก็ต้องมีมาตรการเพราะว่าช่วงนี้โควิดนะครับ
เออ เราก็แต่ก็ยังดีที่เจ้าที่เขามารับสินค้าเราอยู่มารับของเราอยู่เนาะ มารับของเราอยู่เราก็เลยอ่ะโอเค ได้ถ่ายเฉพาะบรรยากาศตอนที่เขารับของเนาะ ให้ เอฟ ซี ได้ชมได้เห็นกัน นะครับ ตอนนี้เราก็ กลับไป ที่เดิมนะฮะ
ก็
ตลาดของเรา
เรา
ไปเก็บร้านเนาะวันนี้วันสุดท้าย แล้วที่
เขาเขาของเขาเขาบอกว่าทำใบอะไรอ่ะ
เขาจะทำหนังสือรับบริจาคให้เราแต่เราบอกว่าเออไม่เป็นไร
ทำทำทำไปทำไมคือเรา
เออให้เรารู้ว่าเป็นใครเป็นใครเอาของมาให้
หลักฐานไงว่ามา เออ
อ๋อ
เป็นใครเอาของมาให้
ได้
ครับ
เป็นหลักฐานเป็นให้ออกชื่อเสียงนั้นแต่ว่าเออไม่เป็นไรเพราะว่า
เราไม่สามารถลดหย่อนภาษีได้
เพราะว่า เพราะว่าคนที่เขาทำบุญเนี่ยเขาอ่าพี่เขาไม่ประสงค์ออกนามไงก็เลยไม่ขอ
เรามีใบอย่างเงี้ยถ้าเรามีธุรกิจเราก็ไม่สามารถลดหย่อนภาษีได้เพราะเราทำบุญแล้ว
เออ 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 นั่นแหละเขาไม่ประสงค์ออกนาม
<laughs> ใช่
อันนี้ก็มูล
เป็นการเหมือนธรรมาภิบาล
มูลค่าสินค้านี่ก็ร่วมพันห้านะครับทุกคนพันห้านะฮะ ห้าสิบกล่องกล่องละสามสิบบาทนะมูลค่าพันห้าร้อยบาทนะครับ ที่พี่เขา ร่วมเนาะอยากจะ ให้ผู้ด้อยโอกาสหรือว่าผู้สูงอายุได้ทานขนมอร่อยๆกัน วันนี้แอมนาก็เอามาส่งถึงนี่เลย <laughs> บ้านพักคนชราคลองห้านะครับโดยที่ให้พี่เขาพามานะ มาเราเดินทางกันกันกลับครับทุกคนครับเดินทางกันต่อเนาะ นี่ก็คือบรรยากาศวันนี้ครับทุกคนขอบคุณ เอฟ ซี ผู้ใจบุญนะครับยังไงก็ขอให้ท่านสุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อร่ำรวยเงินทองนะครับวันนี้ท่านก็ ให้แอดมานา นะท่านเป็นสะพานเป็นสะพานบุญให้แอดมานาเป็นสะพานบุญเอาขนมนะ ทั้งหมดขนมปังทั้งหมดห้าสิบกล่องนะมาให้กับผู้สูงอายุที่นี่เนาะ วันนี้ส่งมอบเรียบร้อยแล้วนะครับก็ตามวัตถุประสงค์ของท่านนะครับ ยังไงก็ขอท่านสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยเงินทองอย่าเจ็บอย่าจนเด้ออายุยืนยาวครับผม นะฮะยังไงก็ขอบคุณนะครับที่ช่วยอุดหนุนแอดมานาเนาะแล้วก็ขอบคุณสำหรับคลิปนี้นะฮะฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันฝากสินค้านะของลุงพลด้วยนะครับ ที พี Skin ครีมบำรุงผิวหน้านะครับ ที พี Skin เซรั่มบำรุงผิวหน้านะครับ เจลอาบน้ำ ที พี Skin นะซีบัคทอนพัทเบต้าคูแคนนะครับหรือว่าจะเป็นนะฮะชามาดิพีชชาเพื่อสุขภาพเนาะแล้วก็รีอานะครับ วังไพยาสีฟันเจนเฮิร์บสั่งซื้อได้ที่ ไลน์ Official ที พี Skin นะครับนะขอบคุณสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับนะพี่สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อ่า